จากกรณีที่วันนี้ค่ะ ยี่สิบห้า กันยายน หกแปด ก็มีการรายงานความคืบหน้าของสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จังหวัดตราด กองป้องกันชายแดนที่ ห้าศูนย์หนึ่ง ภูมิภาคทหารที่ ห้า ส่งหนังสือตอบกลับข้อเสนอจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดอย่างเป็นทางการ หลังการประชุมระดับพื้นที่เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา โดยยอมรื้อถอนบ้านหนึ่งหลัง และแก้ไขคูสนามตามข้อเรียกร้องแต่ปฏิเสธที่จะรื้อบ้านประชาชนอีกสองหลังในสวนยางพารา โดยระบุให้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ในการพิจารณา โดยเอกสารดังกล่าวลงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกแปด แล้วก็ลงนามโดยพันเอกจันทร์บุญดี ผู้บังคับกองป้องกันชายแดนที่ ห้าศูนย์หนึ่ง ภูมิภาคทหารที่ ห้า กองทัพกัมพูชา ส่งถึงนาวาเอกพริศวงศ์เพ็ญศรีผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด เพื่อตอบประเด็นจากการประชุมหารือระหว่างรองผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ ห้า กัมพูชา และเสนาธิการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดของไทย ณ จุดตรวจร้อย ทพนย ห้าสามหนึ่ง บ้านท่าเส้น จังหวัดตราด เนื้อหาในหนังสือระบุถึงข้อเสนอ สาม ข้อที่ฝ่ายไทยได้ยื่นต่อฝ่ายกัมพูชา และการพิจารณาตอบกลับของฝ่ายกัมพูชา ข้อเสนอที่หนึ่ง ปัญหาบ้านห้าหลัง ที่โอพลุกดอมเรย ตรงข้ามกับบ้านหนองรี ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด ไทยเสนอให้ฝ่ายกัมพูชารื้อถอนบ้านจำนวนสองหลังออกจากพื้นที่ดังกล่าว เบื้องต้นฝ่ายกัมพูชาเห็นชอบให้ทำการรื้อถอนบ้านจำนวนหนึ่งหลังตามข้อเสนอของฝ่ายไทยที่ให้รื้อสองหลัง ข้อเสนอที่สอง ปัญหาแนวคูสนามของจุดตรวจตำรวจตระเวนชายแดน ช่องทางเจอจุมเนี้ย หรือจอมวย ตรงข้ามบ้านชำราก ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด ไทยเสนอให้ฝ่ายกัมพูชากลบคูสนามดังกล่าว เพื่อให้พื้นที่กลับสู่สภาพเดิม กัมพูชาดำเนินการแก้ไขปรับปรุง ด้านเทคนิคคูสนามของจุดตรวจดังกล่าว ตามข้อเสนอของฝ่ายไทย ข้อเสนอที่สาม ปัญหาบ้านประชาชนสองหลัง ในสวนยางพารา จุดบ้านชำราก ตำบลชำราก อำเภอเมือง จังหวัดตราด ไทยได้เสนอให้กัมพูชารื้อบ้านทั้งสองหลัง กัมพูชาปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวโดยให้เหตุผลว่าบ้านดังกล่าวเป็นของประชาชน และเนื่องจากปัญหาเขตแดนยังไม่มีความชัดเจน จึงเสนอให้เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วม หรือ เจ บี ซี เพื่อแก้ไขในโอกาสต่อไป ในหนังสือทางการกัมพูชาระบุว่าปัญหาที่ฝ่ายไทยเสนอล้วนเป็นปัญหาเก่าที่ยังค้างค้าง และเนื่องจากรัฐบาลทั้งสองประเทศได้จัดตั้งคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ เจ บี ซี ขึ้นมาแล้ว ดังนั้นปัญหาที่ยังไม่มีความชัดเจน จึงสมควรให้เป็นหน้าที่ของ เจ บี ซี เป็นผู้แก้ไขตามกฎหมายของทั้งสองประเทศ ทั้งนี้เอกสารยังได้ย้ำถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ ที่มีการติดต่อประสานงานกันอย่างใกล้ชิด และร่วมมือกันแก้ไขปัญหาโดยยึดหลักสันติวิธีมาโดยตลอด โดยหนังสือฉบับนี้ก็ได้ถูกส่งต่อ เพื่อให้ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้รับทราบต่อไป อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน หกแปด พลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ รองโฆษกกองทัพเรือ เปิดเผยว่าตามที่มีกระแสข่าวว่าฝ่ายกัมพูชาได้ลุกล้ำดินแดน เข้าตั้งฐานปฏิบัติการ รวมถึงมีชาวกัมพูชาเข้ามาตั้งบ้านเรือนและใช้ประโยชน์ทำการเกษตรบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่บ้านชำราก ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราดจำนวน สาม จุด โดยระบุว่าแม้ว่าจะรู้ว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นอธิปไตยของไทย แต่กลับถูกฝ่ายกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาครอบครองอยู่นานหลายปี ไม่มีใครกล้าดำเนินการ รู้เพียงว่าฝ่ายไทยได้แจ้งไปยังฝ่ายกัมพูชาแล้ว แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือรื้อถอนแต่อย่างใดนั้น รองโฆษกกองทัพเรือกล่าวว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยอ้างสิทธิ์ตาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เมื่อได้ตรวจพบการสร้างสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว ทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้ทำการประท้วง ยื่นหนังสือประท้วงมาโดยตลอดหลายครั้ง เพื่อให้ทางฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่ที่ยังไม่ได้มีการปักปันเขตดังกล่าว ในการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยกัมพูชาสมัยวิสามัญหรือ อาร์ บี ซี กับทางภูมิภาคทหารที่ ห้า ทางที่ประชุมได้หยิบยกประเด็นการรุกล้ำดังกล่าวอีกครั้ง ปัจจุบันพื้นที่ในส่วนที่ลุกล้ำเข้ามานั้นก็ได้ผลักดันให้กำลังของฝ่ายกัมพูชาออกจากพื้นที่ลุกล้ำดังกล่าวเรียบร้อยแล้ว แต่ทางกัมพูชายังไม่ได้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างหรือกบคูเลตแต่อย่างใด โดยขณะนี้กองกำลังในพื้นที่ได้มีการเฝ้าติดตามสิ่งที่กัมพูชาได้ตกลงไว้ และเตรียมยกระดับมาตรการต่อไปหากไม่ได้รับความร่วมมือ